ก็กราบสวัสดีสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมกลับมาพบกับพี่มะเขืออีแล้วนะทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็กลับมาอยู่กับเกมนะครับ Legend of Perseus นะครับตำนานแห่ง Perseus นั่นเองนะครับผู้ชมนะเทพแห่งท้องทะเลนะครับผมวันนี้พี่มะเขือก็มาอยู่กับที่ทุนห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะวันนี้นะเอาเลขประมาณนี้แหละเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นกันที่ bet ละ เท่าไหร่ดีเอาห้าบาทดีกว่าผู้ชมนะครับห้าบาทนะครับผมนะ ก่อนที่จะมารับชมคลิปกันนะผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่มะเขือกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอคลิปออกมานะครับท่านผู้ชมนะโอเคมาเรามาเริ่มกันเลยที่สามสิบหมุนนะครับผมนะ ขออนุญาตปิดเทอร์โบนะครับท่านผู้ชมนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะท่านผู้ชมนะครับไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผมนะ รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมนะ สำหรับท่านใดที่เพิ่งเข้ามาเจอคลิปของพี่มะเขือก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมนะ โอเคสำหรับเราเรามาดูรายการจ่ายกันเลยดีกว่า นะครับผมนะเกมนี้ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะผู้ชมนะเนี่ย รายการจ่ายนะครับผมนะอยู่ช่องไหนก็ได้นะผู้ชมไม่ต้องเรียงกันนะครับผมขอแค่ให้เหมือนกันนะ หนึ่งสองสามน่าจะเป็นแบบคล้ายๆกับแบบมาตรฐานนั่นแหละนะ หนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบกไม้เลยเถิดเลยไปแล้วเลยป้ายไปแล้วท่านผู้ชมนะครับ สำหรับอ่าถ้าเกิดรอบจ่ายรอบไหนมันมีตัวคูณพ่วงมาเลยผู้ชมนะ มันก็จะเอาไปคูณในการที่เราหมุนรอบ ไปนะครับไม่ใช่ว่าหมุนแตกรอบนั้นแล้วมีตัวคูณมาด้วยแล้วมันจะเป็นแบบ คูณให้นะผู้ชมผู้ชมมันไม่ได้ คูณให้นะจ๊ะท่านผู้ชมจ๋า โอ้ยเงียบ เงียบฉี่ท่านผู้ชม สามสิบหมุนนะสามสิบหมุนก็ขาดทุนไปแล้วประมาณหนึ่งร้อยนะผู้ชม ไหแถวหนึ่งไหแถวหนึ่งมาไหคูณเก้าว่ะ เป็นไง อะไรล่ะเห็นไหมเนาะเนี่ยท่านผู้ชมนะที่ชื่นชอบเกมนี้อีกเกมหนึ่งครับผมถ้าตัวคูณมันมาแบบนี้ท่านผู้ชมมันจะสุ่มตัวคูณมากับ สัญลักษณ์นะครับผมเป็นไงล่ะสี่ร้อยยี่สิบห้าบาทกับ bet ที่ห้าบาทนะครับผม โอเคมาเดี๋ยวเราจะมาแก้ไข bet เปลี่ยน bet กันเลยผู้ชมเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าเราจะแตะเอามาไปต่อไหมล่ะ เอาสิไม่ไม่ไปนะไม่แน่จริงนี่หว่า โอเคเรามาซัดกันที่ bet ละยี่สิบนะครับท่านผู้ชมนะเอาไปที่สามสิบรอบของการเดิมพันกันไปก่อนเลยนะครับผมแล้วก็เน้นย้ำอีก ครั้งหนึ่งนะครับผู้ชมนะไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผมแล้วก็รับฟังเพื่อความบันเทิง เท่านั้นนะโอเคเดี๋ยวเรามาโฟกัสที่เกมกันเลยดีกว่านะผู้ชมมา มี J ไม่มี J แถวสามอือหือ มี A มาอยู่แต่ก็มา J แถวสามเท่านั้นนะ scatter ไม่ลุ้นกับผมนะไม่ลุ้นเลยนะ ยังไงมันก็ไม่เข้าผู้ชมถึงเข้ามันก็โอกาสมันแบบ ยากมากเอาไม่นี่ครับผมตัวคูณแบบนี้นะใช้รอบถัดไปเรียบร้อยนะครับผมกาเรียเตอร์มีตัว Y ด้วยนะผู้ชมเมื่อกี้นะ มีกาเรียเตอร์มาหนึ่งตัวมี Y แถวที่หนึ่งที่สองก็จ่ายสิครับผมแบบนี้นะ อ่าเห็นไหม สัญลักษณ์อันไหนก็ได้นะผู้ชมนะ หนึ่งสองสามขอให้เหมือนกันไม่จำเป็นต้องมันเรียงติดกัน ก็ได้นะครับผมนะ อ้าว อะไรครับเนี่ย มาดูดพอร์ตแป๊บเดียวครับคุณผู้ชมนะ งูถึงกับหัวแตกไปนะครับผม สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด บาท เฮ้ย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  โอ้โหเอาสิเอาสิมาสิ มาสิสู้อะรอบนี้เอาคูณสามแต่ต่อไปมีคิวเอาสามไหมไม่เข้าครับผม ไม่ตรงกับรายการจ่ายของเขาเขาก็ไม่จ่ายนะคุณผู้ชมนะ A มามันต้องอะไร J แถวสาม J แถวสามมาคูณห้าอีกนะด้วยคุณผู้ชม ไม่ อืมจะได้เห็น scatter ไหมคุณผู้ชมวันนี้ ต้องได้เห็นสิยังไงมันก็ต้องได้เห็นนะครับผมนะ scatter นะ อืดอืดโอ้โหวายตัวบักเอฟไปมาอยู่เมื่อกี้ มาอีกไหมล่ะลูกมาไหมจอดสิจอดอือหือเข้าไหมล่ะเนี่ย มีหางแหลมๆโผล่มาไหมอือหือยังได้อยู่ผมยังมีโอกาส ลุ้นต่อนะครับผมนะ J ก็ได้ K ก็ได้แถวเนี้ยอือหือเป็น Q กับ A มาว่ะ กดเองก็ได้ว่ะ โอ้โหแล้วพอจะมามาแบบมาตอนที่เรากด spacebar แล้วนะคุณผู้ชม มา สิบ รอบหมุนนะครับผมสำหรับ Legend of Perseus นะสำหรับการเข้าฟรีเกมมานะครับผมมันก็จะเก็บ ตัวคูณไปนะคุณผู้ชมนะแบบทั้งหมดเลยนะครับผมมันจะ ไม่หายไปนะคุณผู้ชมมันจะเก็บไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ารอบหมุนเราจะหมดนะครับผมนะ โอ้โห ได้อยู่คูณสิบ โอ้โหอย่างสวยนะผู้ชม แต่มันไม่ตรงรายการเลยครับผมนี่เอาสี่สามสิบ ต่อไปมีไว้เต็มแผงครับมาอีกหกร้อยหกสิบสามบาทนะผู้ชม โอ้โหนึกจะไม่มาว่ะ เป็นไงเป็นไงหกร้อยเก้าสิบสามนะครับผม รอบหมุนแล้วอีกรอบหมุนรอบสุดท้ายนะไม่จ่ายว่ะ รับเงินรางวัลสุทธิจากฟรีเกมรอบนี้ไปเจ็ดร้อยยี่สิบห้าบาทท่านผู้ชมนะครับ มันทำไมแบบจ่ายแบบเท่านี้ท่านผู้ชมนะ มาเดี๋ยวเรามาเบ็ดที่สิบบาทเป็นแบบ everything jingle bell เลยนะผู้ชมนะครับผม ไหนดูซิไหนดูซิ มานะเดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันผู้ชมตอนนี้มัน ส่งเป็นแบบเงียบๆนะครับผมนะมะเขือคงต้องเป็นปรับเป็นเทอร์โบนะครับผมเผื่อมันจะมีมันแบบ ดอกแบบตกใจอีกนะผู้ชมนะไปสิไปไปต่อลูกไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไม่รีบไม่รีบ แต่มาไวหน่อยก็ดีเหมือนกันนะเป็นตัวคิวนะเก็บไปรักไปเพิ่มแต่ไม่มีรายการจ่ายนะครับผมนะ ตอนนี้พี่มะเขือรู้สึกว่าอยากไปนอนเวนมากเลยนะผู้ชม อยากนอนมากเลยนะตอนนี้นะ มามีไหมา A แถวสามมาไหม A แถวสามไม่เข้านะครับ เอาสิมามาลูกมามามา เอาเบ็ดละสิบบาทนะคุณผู้ชม อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับผมนะ อืมมันมาคอมโบก็ทีสองทีอะอย่างเงี้ย แล้วมันก็ติดอีกรอบหนึ่งไม่ติดด้วยนะคราวนี้นะคุณผู้ชมนะ เอาสิเออโอ้โห เท่าไหร่วะเนี่ยท่านผู้ชม คูณสิบเอ็ดอะโอ้ห้าร้อยสิบสี่ป่ะ เฮ้ยมาดีว่ะวันนี้คุณผู้ชมมาดีนะ ถ้าอยากเล่นอยากลองก็ไปตำกันได้นะครับผมนะ Lead of uh, Legend of Pursuit นะครับผมเดี๋ยวจะ ทิ้งรูปเกมไว้บนหน้าปกของคลิปนะครับใครอยาก มาตามก็มาดูได้นะผู้ชมนะเกมนี้นะครับผมนะ กลับไปอีกเท่าไหร่ผู้ชมเดี๋ยวเรามาแก้เบ็ด กันดีกว่านะครับผมนะ มา เดี๋ยวเราจะเอาสัก ห้าสิบรอบนะครับผมนะ เออ เป็นไงล่ะ มาอีกพันห้าสิบบาทว่ะ โอ้โหเอามา เอามาห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท นี่พี่มะเขือจะออกเป็นหกห้าพันเลยเหรอ ไหนๆก็ให้มาห้าพันแล้วขออีกสักนิดจะได้ไหม สักนิดนะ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  ขอคอมโบดีๆจำๆอีกสักนิดหนึ่งนะได้ไหมนะ อืม แต่อีกแล้วท่านผู้ชมรอบนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบ เจ็ด บาทกันเลยทีเดียวเชียวนะจ๊ะท่านผู้ชมจ้ะ โอ้โหเงียบสงัดท่านผู้ชมเงียบสงัด เงียบกริบเลยนะครับผมนะมาเดี๋ยวเราไปเป็นขยับไปที่ เบ็ดละแปดสิบลองคุณผู้ชมนะเดี๋ยวเราจะลองมาสักสามสิบ รอบนะครับผมนะลองดูว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะมาดอกแรกก็สวยงามแล้วนะครับผมนะ เดี๋ยวเรามารอกันอีกคุณผู้ชมนะ คูณสามว่ะ ไม่มาแล้วผู้ชมนะลุ้นๆอยู่นะครับผมได้เห็นเงียบเงียบไปไม่นั้นลุ้นนะผู้ชมนะ ทำไมไม่มานะครับ โอ้โหเริ่มเริ่มจะเงียบผู้ชมนะเริ่มจะเงียบเริ่มจะ ลางไม่ดีซะแล้วสินะ อย่างผู้ชมนะสงครามยังไม่สงบเรายังนับศพทหารไม่ได้นะครับผมนะ ดาบแถวหนึ่งดาบแถวหนึ่งลูกอือหือเป็นเอมามาทำไมก่อนนะ ขอแบบไม่ต้องตัวแพงนะแต่ว่าขอให้ตัวคูณมาเยอะๆนะ เนี่ยแบบเนี้ยขอตัวคูณอีกตัวเจแถวสาม อือหือเป็นเหรียญทองว่ะ เอายังไงดีครับโยม อือหือ ไงดีวะ นะ โอ้โหไม่เข้าเลยว่ะ เอาไปเป็นตัวเลขกลมๆไม่ลูกไหลไหมไม่ไหลซะด้วยครับโอเคไม่เป็นไรผู้ชมนะ เดี๋ยววันนี้พี่มะเขือก็เอาเท่านี้แหละนะครับผมเพราะว่าทุนเรามาแค่หกร้อยเองท่านผู้ชมนะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็เอาประมาณเท่านี้แหละนะครับผมเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะท่านผู้ชมจ๋ารู้สึกวันนี้รู้สึกเป็นเพลียๆยังไงก็ไม่รู้นะเดี๋ยวขออนุญาตไปพักผ่อน กันก่อนนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญท่านผู้ชมนะคลิปนี้จะขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับนะไม่แนะนำให้ ทำตามไม่ว่ากรณีอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่ถ้าเกิดอดใจไม่ไหวก็ ปักหมุดไว้ให้ด้านล่างแล้วนะครับผมนะสำหรับกลุ่มพี่ นะครับผมกลุ่มก็มีกลุ่มรายเหมือนกันนะมีกิจกรรมแจกฟรีเครดิตทุกสัปดาห์นะครับผมเข้ามาร่วมกลุ่มไลน์กันได้นะครับโอเควันนี้พูดมาเรื่อยเปื่อยมากเกินไปแล้วนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวเราก็จะมาอำลากันแล้วนะครับผมยังไงก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีสวีดัสสวัสดีครับ